ที่เห็นอยู่เนี่ย เมื่อคู่เนี่ยที่อีสานใช่ไหม
อืม อืม
อีกจังหวัดหนึ่งอุดรธานี
ทำไมอ่ะ
เขาก็มีชาวบ้านถ่ายภาพติดเอาไว้ได้
เฮ้ย
บอกว่าเฮ้ยนี่มันมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ยอีหยังนี่
พูดอ่ะมันกระจายออกแล้วนั่น มันไม่ใช่ฝนเทียมเด้อมันเป็น
คือเป็นสัตว์
นั่นมันหยังนั่นมันลอยไปพุ่น
อุ๊ยเป็นตาย้านแท้
มึงแล้วมันสิลอยมาหาดาวดวงนี้บ่
อุ๊ยมันคืออีหยังนี่
มันสิลอยมาหาดาวดวงนี้บ่
แม่นอันนั้นบ่
ดูดูมันจะชนดาวไหม
ดวงอันนั้นบ่นั่นไหม
บ่ บ่บ่บ่มันเป็นขาวๆเบิดก่อนเบิดแล้ว
ใกล้จะถึงดาวแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดเบิด
เบิดแล้ว
หรือเขาเมฆ
ไม่ใช่ไม่มีก้อนเมฆเด้อ
บ่เข้า
โอ้โหนี่ไง
ดาดีดาวแล้วดาดีดาว
ดาดีดาวดาดีดาว
UFO
นั่นไงชวนให้คิดว่าเป็น UFO
อืม
แต่เท่าที่ดูเนี่ยชาวบ้านเขาก็ฮือฮาเนาะ
อืม
ฟังอย่างในคลิปเนี่ยเฮ้ยมันจะพุ่งชนดาวไหมมันจะตกลงมาหรือเปล่า
เออ
และอยู่ๆมันก็หายไป ที่นี่คืออุดรธานีแต่ข่าวเมื่อสักครู่ลักษณะคล้ายๆกันแต่เกิดขึ้นอีกที่หนึ่งก็คือที่ยโสธร
อา ค่ะ ยโสธร
เฮ้ยยังไงเนี่ยทางอีสาน
คือแสงเหมือนกันไหมคล้ายๆไหมคุณว่าภาพเมื่อกี้สองอันอันนี้ชัดกว่า
คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลยน้องใบตองแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงพลบค่ำเกือบจะมืดเวลาสักหกโมงเย็นใกล้หนึ่งทุ่ม
ใช่ไหม เฮ้ย
เวลาใกล้ๆกันเลย
วันเดียวกัน
อ่า
เวลาใกล้กัน
นั่นไงจุดที่เจอคือยังไงจุดที่ชาวบ้านคนเนี้ยกลุ่มเนี้ยที่อุดรเขาถ่ายก็คือที่บริเวณไร่มันสำปะหลังตอนนั้นบอกว่ากำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่เงยหน้าไปมองท้องฟ้าแล้วเจอลักษณะแบบนั้นก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้ เอ๊ะแล้วอยู่ๆแสงมันก็ค่อยๆหายว่าไปนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามคนถ่ายคลิปเลยนะ
อา
งั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
กำลังทายน่ะมัน มันพ่นพ่นแสงพ่นแสงประมาณนี้แหละจ้ะเป็นไอเป็นไอแสง แล้วก็ค่อยๆไปก็เลยลุ้นลุ้นว่ามันจะไปฮอดดวงจันทร์หรือดวงดาวนี่ล่ะเกิดตกใจเนาะ ทั้งอันเบิงแต่มันมีข่าว UFO อีหยังก็คิดว่ามันจะมี ตกอีหยังตกลงมาแมันบ่แต่ว่าอันนี้มันบ่ตกมันจะอยู่แนวจั่งซี้เลย
อ๋
มันมาเป็นแนวจังซี่เลย
อ คือเขาบอกว่ามันไม่ได้เหมือนพุ่งตกลงมา
มันเหมือนเป็นแนวตรงอ่ะวิ่งแนวขวางไปอ่ะ
เออ เห็นไหมเห็นไหม เพราะว่าในคลิปเมื่อกี้ที่ยโสธรเขาบอกว่ามันไม่ได้เหมือนพุ่งลงดินแต่มันเหมือนหายวับลับท้องฟ้าไป
เออ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่อุดรนะอย่างที่ผมบอกไป
ฮะ อืม
ที่น้องใบตองเล่าเนี่ยยโส
ยโสธร
แล้วเขาบอกว่าที่บึงกาฬสุรินทร์หนองคายศรีสะเกษสกลนคร
มีคนเห็นเหรอ
ก็มีคนเห็นหลายจังหวัดแล้วนะ ทางฝั่งอีสานนะ
เหรอ
เนี่ยบึงกาฬสุรินทร์หนองคายศรีสะเกษสกลนคร
อ๋อเหรอ
เห็นกันหมดเลยอ่ะเฮ้ยแบบนี้ไม่ธรรมดา
อืม อืม
ต้องไปถามคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและมีความเชื่อ
ค่ะ
เรื่องของ UFO และเป็นดาราดังด้วย
ดี อืม
คุณพีททองเจือไง
พี่พีทว่ายังไงอ่ะ
พี่พีทแกมีความเชื่อนะ
ใช่
ว่า มี UFO จริงๆงั้นเราเอาคลิปนี้ไปให้พี่พีทดูแล้วเราก็โทรไปคุยกับพี่พีทพี่พีทบอกทีดิเห็นคลิปนี้แล้วใช่ไหมพี่พีทบอกเห็น
ค่ะ อืม
เห็นแล้วแต่สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยในมุมมองของพี่พีทนะ
ค่ะ
แกบอกว่าไม่ใช่ UFO
อ้าวเหรอ
อ้าวไม่ใช่ UFO คืออะไรอะพี่
คืออะไรอะ
แกบอกอย่างนี้คุณพีทบอกที่เห็นน่ะมันคือ ยู เอ พี
ยู เอ พี คืออะไรคะ รู้จักแต่ ยู เอส บี ตอนนี้
ไม่ก็ ยู เอส เอ
<chuckles> ใช่ คืออะไรคะ
เขาบอกว่า ยู เอ พี อธิบายเป็นภาษาไทยไปเลย
ค่ะ
มันคือปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าซึ่งอธิบายไม่ได้แล้วมันต่างกับไอ้ UFO ที่เราเข้าใจกันยังไงพี่พีทบอกว่า
อืม
UFO มันคือวัตถุที่บินได้ซึ่งปรากฏเห็นบนท้องฟ้าแต่ระบุที่มาไม่ได้งงไหม
ค่ะ งง
งงก็คือพูดง่ายๆว่า UFO ก็คือคาดว่าจะต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่ๆ
อา
แต่ไอ้ ยู เอ พี เนี่ยอารมณ์ว่ามันคือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนท้องฟ้า
อืม
แต่ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรเท่านั้นเองอาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็ได้นั่นคือสิ่งที่พี่พีทบอก
อ๋อ
ก็ได้มองได้หลายแบบนะคุณผู้ชม
ยู เอ พี มันย่อมาจากอะไรอะคุณ
ยู เอ พี มันย่อมาจากถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ Unidentified Aerial Phenomena
แปลว่ามันคือปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าที่ยังไม่สามารถอธิบายได้
อืมเราอาจจะยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้น
แต่ถ้า UFO มันย่อมาจากอะไรอะ
มันย่อมาจากว่า Unidentified Flying Object
ก็คือเป็นวัตถุที่บินได้บนท้องฟ้า
อืม
แต่ยังไม่สามารถระบุที่มาได้ถูกไหม
ก็ก็นั่นไง UFO เขามองว่ามันคืออย่างน้อยมันน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่ๆ
อ่าก็คือเป็นวัตถุที่บินได้เหนือท้องฟ้าอ่า
แต่ไม่สามารถอธิบายได้ อารมณ์ประมาณนั้น
แต่ถ้ายู เอ พี คือเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ไม่ใช่วัตถุที่บินได้
เออ
อ่ะประมาณนี้ต่างกันแค่นี้
แยกกันอย่างนี้นะ อ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วเขาว่ากันว่ามีความเป็นไปได้นะถ้าดูจากเรื่องของข้อมูลเรื่องของข่าวสารต่างๆนู่นเลยเมืองจีน
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาว่ากันว่ามีข้อมูลมาจากสมาคมดาราศาสตร์ไทยเขาได้สันนิษฐานว่าไอ้แสงประหลาดที่พบน่าจะเป็นจรวดลองมาร์คสิบเอ็ดของจีนซึ่งมันน่าจะเป็นชิ้นส่วนของยานบางส่วนที่หลุดออกมาในชั้นบรรยากาศของโลกมันทำให้เกิดการเผาไหม้แล้วมองเห็นเป็นลักษณะเหมือนควันที่พ่นออกมาจากส่วนท้ายของชิ้นส่วนยานอย่างที่เห็นเอออาจจะช่วงนี้ต้องบอกว่าจีนเขาเทคโนโลยีไปไกลนะ
ใช
เขามี่การยิงจลงยิงจรวดยิงดาวเทียมืขึ้นไปอยู่บนวงโคจรของโลกอะที่ไปอยู่ข้างบนเลยเป็นการยิงดาวเทียมขึ้นไปอะ
อ ม โอเคงั้นก็น่าจะชี้แจงได้แล้วว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นแสงประหลาดที่เป็นจรวดลองมาร์สสิบเอ็ดของจีน
น่าจะเป็นแบบนั้นนะแต่เราก็ยังไม่ได้ฟันธงอะไรลงไปนะแต่ก็เอาข้อมูลหลายๆด้านเอามาประกอบกับข่าวนี้เพื่อใช้ในการ ที่คุณผู้ชมจะเสพข่าวแล้วตัดสินใจว่าเฮ้ยมันคืออะไร
อ่า ใช่เพราะว่ามันมีหลากหลายความเชื่อที่เกิดขึ้นมากก็มีทั้งข้อมูลที่เป็นแฟกต์ข้อเท็จจริง
อืม ครับ
แล้วเป็นข้อมูลทางความเชื่อด้วยอ่ะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะคะ
อืม ถ้าถามว่า UFO มันมีจริงไหมเราก็คงตอบไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
ไม่มีใครตอบได้อะตอนนี้
เออ
อ่ะก็เป็นความเชื่อแหละอย่างที่บอกมีหลากหลายความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปเนาะ
ครับ